ฮัลโหล โอเคครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Pesmobile 2021 กันอีกแล้วเช่นเคยนะครับ ซึ่งในวันนี้ก็มาพบกับผมนะครับ Lucky CH นะครับ วันนี้ไม่ได้มาเล่นเกมนะครับ แต่ว่าจะมาสอนนะครับ <laughs> ซื้อแพ็ค Iconic Moment นะครับผมนักเตะที่ยังค้าแข้งอยู่ในยุคปัจจุบันนี้นะครับ ก็มีมาให้ซื้อ 3 คนนะ ตอนนี้ก็มีมาคัสแรดฟอร์ดนะครับมีลีโอเนลเมสซี่แล้วก็มีคริสเตียโนโรนัลโดหรือ CR7 ของเรานั่นเองนะครับ วันนี้ก็ ถ้าถามถึงความคุ้มนะครับ ผมบอกเลยว่าเมสซี่คุ้มที่สุดนะครับ เพราะว่าถ้าใส่โมเดลบาซ่าเนี่ย ถ้าจำไม่ผิด 102 เลยนะครับ โคตรโหดนะ แต่วันนี้ผมจะมาซื้อโรนัลโดนะครับ เพราะว่าผมเป็น แบบว่าแฟนคลับโรนัลโดอะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเป็น FC โรนัลโดอะไรอย่างนี้นะ <laughs> ชอบโรนัลโดนะครับ โอเค ก็จะมา ซื้อให้ดูนะครับ ส่วนการซื้อเนี่ยก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ แค่เรากดไปตรงเงินตรงนี้นะครับ ที่มัน TH แล้วก็อะไร 479 บาทอะไรพวกนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอตัดไปตอนที่ผมซื้อเสร็จเลยละกันนะครับ ไป โอเค ตอนนี้เราก็ซื้อเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ได้มา 1,600 ไมค์ครับคอยหรือว่าทองนั่นเองนะครับ แล้วก็จะได้ บอลดำ2ลูกนะครับ แล้วก็จะได้ธีมโรนัลโดด้วยนะเดี๋ยวเรา ออกไปรับบอลดำก่อน โอเค เก็บบอลดำมาฮะ แล้วก็ จะมีธีมโรนัลโดหรือว่าเป็น background หรืออะไรก็แล้วแต่คนจะเรียกนะครับ ขอเข้ามาที่ setting นะครับ ตั้งค่านั่นแหละ แล้วก็ ธีมนะครับผม theme setting นี่ตั้งเป็นคริสเตียโนโรนัลโดนะครับผม ไหนเอามาดูเซ โอ้โห โคตรหล่อเลยว่ะ แม่งพี่โดกูโคตรหล่อเลย สุดจัดนะฮะ ก็เดี๋ยว ขออัพก่อนละกันนะครับ My Club แล้วก็ Player นะครับ ตั้งเป็น Data ไหนวะ อันสุดท้ายอันนี้ ก็โดนะครับ ก็กดอัพไปเลยเอาล็อกก่อนล็อกก่อน โอเค ก็อัพไปเลยนะครับ ไม่รู้จะตันหรือเปล่านะครับผม ถ้าไม่ตันก็ไปย่อยนักเตะเพิ่มเอาละกันนะครับ มาขอให้ตันทีเถอะ 19 เลเวลเอง ตันไหม เหมือนจะตันว่ะ เฮ้ย อ้าว โอ้ เหลือนิดเดียวอ่ะ ขอย่อยนักเตะก่อนแล้วกัน โอเค ตอนนี้ย่อยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ มาทำการอัพ โอเค ตอนนี้ตันแล้วนะครับ เดี๋ยวมารีวิวเลเวลตันให้ดูนะครับ นี่ พอใส่ชุดโมเดลของยูเว่เนี่ยนะครับ ก็จะตันที่ 100 นะครับ นี่ ก็เดี๋ยวเรามาดูค่าพลัง ผ่านๆรวมๆกันก่อนนะครับ ก็ นะครับผมความสามารถในการเล่นเกมรุกเนี่ย96 นะครับผมครองบอล 95 เลี้ยงบอล 95 นะครับผมส่งบอลสั้น 90 89 นะครับผมบอลยาวเนี่ย 87 นะฮะแล้วก็จบสกอร์นะครับ finishing 96 นะครับผมลูกโหม่ง heading เนี่ย 98 นะครับผมลูกตั้งเตะเนี่ย 89 นะครับ ลูกโค้ง 87 นะ speed 90 speed ต้น 91 นะครับผมแล้วก็มีพลังความแรงในการเตะเนี่ย 97 นะ kicking power นั่นเองนะครับ แล้วก็พลังกระโดดเนี่ยเต็ม max นะครับผม 99 นะครับความแข็งแกร่งนะครับผม 97 นะครับผมแล้วก็ ความอึดเนี่ยมีที่ 91 นะ แล้วก็ balance ดีนะครับ balance 93 นะ skill ก็เต็ม max 10 skill นะครับ สุดยอด ขอบ่นอะไรหน่อยเหอะ ผมเพิ่งไปสุ่มแพ็คไอเป้มาเว้ยเนี่ยคิริยันเอ็มบัปเป้เนี่ยผมไปสุ่มมาแล้วแบบ ไม่ได้เลยอ่ะเออแต่ใน ID รองคือสุ่มทีเดียวแล้วได้เลยอ่ะ <laughs> What the fuck คืออะไรนะครับพอมาใน ID หลักนี่แม่งไม่ได้เลยอ่ะ โอ้โห โคตรเซ็งนะฮะ ก็เอาเป็นว่าขอจบคลิปนี้เพียงแค่นี้ละกันนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ